ร้องเพี้ยนอะ ก็ทำได้ ยังไม่ดีเท่าที่ซ้อม
ระฆังส่งเสียงกังวานจบคาบเรียนรีบออกวิ่งไป แม้ร่างกายมากมายจะเปลี่ยนผันไป ทางเดียวคือต้องสู้จนลมหายใจสุดท้ายจากไป นางราชินีที่มีศักดิ์ศรีที่ดีกว่าใครไม่สนใจใครใครเย่เย่เย่ เมื่อได้ยินเสียงระฆังกังวาน 愛のストリーマーลองลองสิข้างใน จงลุกยืนขึ้นไป สู้ด้วยความมั่นใจ โชว์เขี้ยวเราออกมาด้วยกันตอนนี้ รวมพลังพวกเราคือแม่มอส
จะมีการสอบในครั้งที่ 2 เพื่อเก็บคะแนน ทั้งการสอบร้องและสอบเต้น ซึ่งทุกคนก็กำลังตั้งใจฝึกซ้อมกัน เพื่อที่จะทำให้ออกมาดีที่สุด แม้บางคนอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังมีความพยายามที่แสดงออกมาให้เห็น เพราะรู้ว่าคงไม่มีใครช่วยได้ นอกจากการขยันฝึกซ้อมเท่านั้น ที่จะพาตัวเองผ่านการทดสอบครั้งนี้ไปได้ในที่สุด
นี่แหละคือคำชาของสายลมพัดไป จากทะเลไกลฟ้าที่พัดพามาสู่อ้อมกอดของยาย
ส่วนบางคนที่ยังมีข้อบกพร่องที่ยังคงต้องมีการแก้ไข คุณครูก็จะมาช่วยเจาะกันแบบทีละคน เพราะต้องการทำเพื่อให้พวกเธอผ่านไปให้ได้ในที่สุด
ดาวดวงใดกันนะ ที่ผ่านมาพบแล้วก็ไป แต่คนนั้นไม่ว่าเมื่อไร คือ member ในใจเสมอ
คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูจะเกร็งทุกครั้งเลยที่ครูปิ่มมาดู <laughs> ไม่รู้ทำไมทั้งที่ครูก็แบบน่ารักใจดีแต่ว่า เออก็ดีค่ะได้แบบว่าเหมือนเพิ่มพลังในการร้องให้แบบว่ามี feeling ก็ เหมือนหนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันเออเพิ่ง get เหมือนกันว่าเออตอนซ้อมก็ต้องแบบใส่ feeling เหมือนกัน
ครูปิงก็บอกว่าถ้าไม่ได้ก็ให้ย้ำจุดนั้นบ่อยๆจนกว่าจะได้อย่าเพิ่งข้ามค่ะ
ใจ ที่ยังคงหลับอยู่ลึกข้างใน สายพันธุ์ที่เข้มแข็งสู้ทนทั้งกายและใจ
พื้นฐานเขาแบบไม่ค่อยมีความไม่ค่อยแข็งแรงของเสียงอยู่แล้วอะค่ะก็เลยจะต้องปรับเยอะหน่อยแต่ก็จริงๆเขามีพัฒนาการมาจากตอนแรกๆขึ้นมากแล้วค่ะแต่พอเมื่อ ต้องมาฝึกเพลงที่แบบมีความยาก ก็จะยากสำหรับเขาอีกเหมือนเดิมค่ะก็ต้อง ช่วยกันพุชไปอะค่ะแต่คิดว่าน่าจะดีได้ค่ะมีแนวโน้มใช้ได้อยู่
แล้วในคลาสคิดว่าใครร้องเพลงดีสุดครับ
ตอนนี้พี่ป๊อปค่ะ
หนูว่าก็เป็นพี่ป๊อปกับพี่เอิญค่ะ รู้สึกว่า
ลืมพี่อื่น
<laughs> พี่เอิญเขาเสียงแบบมีเสน่ห์มากแล้วก็ส่วนพี่ป๊อปเขาก็ น่ารักด้วยแล้วก็มาได้ทุกแนวค่ะ
ยังอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าเมื่อไรนี่คือความหมายของเพื่อนในวันที่รักจะรอก่อนคืนดีบ้างนะธรรมดา
น้องพีค วันนี้เขาป่วย <laughs> วันนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้เขาป่วยแต่ว่าครูชอบตรงพีคแบบว่าถึงแม้เขาจะป่วยเขาจะแบบว่าบอกครูนิดนึงก่อนแล้วเขาก็ แต่ไม่เป็นไรค่ะหนูลองทำดูแล้วเขาก็พยายามเราจะรู้ว่า เขาพยายามแล้วแต่ว่าพอท้ายประโยคก็จะมีการแคลกเล็กน้อยซึ่งมันเกิดจากอาการที่เขาไม่สบายครูก็เข้าใจได้ค่ะอย่างพีคก็เป็นเด็กที่น่าจะพัฒนาได้ดีเลย
เธอคือเพื่อนฉัน จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนมา โอ้ยเหมือนกันเลยข้างหลังเนี่ย
โมเน่ไหมคะ หนูแหละ ไม่ <laughs> โมเน่ค่ะโมเน่
และใน3คนนี้ใครคิดว่าใครร้องเพลงดีที่สุด
โมเน่
3 2 1 ชี้
โมเน่
หนู
น้อง
หนูไม่
ทรงพลังว้าว
วีแม่มด
มีซาวจากข้างนอกนะคะเป็น ASMR
เธอคือเพื่อนฉัน จะคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนรัก
อย่างไร
ขออีกที
เกรซเนี่ยเป็นเด็กที่เขามี talent ในเรื่องของเต้นมากๆ ทีนี้เขาเรื่องร้องอ่ะก็เลยเป็นสิ่งที่สวนทางกันเขาจะรู้สึกว่าเขา ไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วเขาก็จะ ครูว่าอาการของเกรซน่าจะเป็นกลัวการร้องเพลงเลยแหละ เหมือนกับกลัวการออกเสียงตัวเองไม่ค่อยกล้าใช้เสียงทำให้ จริงๆหลายๆคนมักจะเป็นอย่างนี้นะคะพอรู้สึกว่าตัวเองร้องไม่ได้ก็จะยิ่งกลัวก็จะยิ่งถอยแล้วไม่ค่อยกล้าออกเสียงเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยรู้วิธีในการที่จะออกเสียงหรือดันเสียงตัวเองออกมาค่ะแต่ครูคิดว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พัฒนาได้เหมือนกันเราต้องเสริมความมั่นใจให้กับเขาเขาถึงจะกล้าร้องออกมาซึ่งในคลาสครูก็ลองดูเฮ้ยเขาทำได้นะเขาทำได้ถ้าเขาจะทำ
นั่นคือความเห็นของคุณครูเรื่องการร้องเพลง ส่วนสำหรับพวกเธอเองแล้วคิดยังไงกันนะ ถ้าเราลองให้คอมเมนต์คนอื่นๆบ้างล่ะ
เพื่อนในคลาสเราคนไหนร้องเพลงดีที่สุด
พี่เอิร์ธค่ะ พี่เอิร์ธอยู่แล้วค่ะ น้องพี่เอิร์ธอยู่แล้วค่ะ
พี่เอิร์ธแน่นอนค่ะ
พี่เอิร์ธค่ะพี่เอิร์ธ
เฮ้ย ไม่จริงค่ะ คือณตอนนี้อาจจะไม่ได้ร้องหนูไม่ได้ร้องดีขนาดนั้นแต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะดีในระดับหนึ่งที่พอจะแบบว่า ซิกแซกซิกแซกเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้ คนอื่นเดี๋ยวคนอื่นก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ขึ้นมาแซงหนู
สำหรับการทดสอบการเต้นที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ จะเป็นการทดสอบทุกคนเพื่อเป็นการเก็บคะแนน ซึ่งสมาชิกบางคนเองก็อาจมีคำถามในใจ ถึงการเก็บคะแนนทั้งการร้องและการเต้นในครั้งนี้ว่าเพื่ออะไร นั่นเป็นคำถามที่พวกเธอจะพบคำตอบเมื่อเวลาผ่านไป แต่ณเวลานี้การทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทุกคน
ก็ตอนสอบหนูว่าหนูเตรียมตัวดีแล้ว แต่แบบพอสอบจริงๆก็แบบสั่นแล้วก็ผิดครูติ๊กบอกว่าหน้าสีหน้ามันกังวลแล้วมันปกติหนูเป็นคนยิ้มแบบยิ้ม แล้วมันจะเห็นว่าแบบเออร่าเริงแต่พอกังวลนิดเดียวมันก็จะดูออกเยอะชัดกว่าอะไรอย่างงี้
แล้วก็ feeling คือหนู ดูกังวล ดูกังวล ต้องเลิกกังวลได้แล้วนะ
หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้น หนูพอใจเพราะหนูพูดไว้ตั้งแต่แรกว่าหนูจะพัฒนาตัวเองทุกวันเรื่อยๆ มันจะต้องดีขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้น หนูก็ดีใจ
คือหนู เป็นคนเต้นแข็งแรงนะเต้นแข็งแรง แล้วก็ เมื่อกี้ก็ดูมีพยายาม แบบว่ามันมีหนักมีเบา แต่แบบพอเบามันเบาไป นะ หนักเบาคือหมายถึงว่าเวลาเต้นหนักก็เต้นหนักแต่เวลาเบาจะได้เบาก็ต้องมีลาย คราวนี้ลองฟังลองบอกว่าเมื่อกี้เต้นเบา มันเกิดการดูเบาแต่ว่ามันก็แบบยังช้า ตั้งแต่ยังช้าโอเคเรา ดู มีน่าสนใจนะครับ
ตื่นเต้นมากแต่ว่าพอสอบออกมาแล้วหนูก็ว่าก็ไม่ได้ทำได้แย่นะแล้วหนูก็ว่าหนูภูมิใจที่ทำไปแบบนั้นถึงผลแบบผลจะออกมายังไงก็ไม่เป็นไรเพราะหนูรู้สึกว่าหนูทำดี
ครูว่ามันเบาไป หลายท่าเบาไป นะครับแล้วก็ ลายเล็กไป เข้าใจใช่ไหมเป็นลายเล็กไป
ครูคอมเมนต์ว่าให้เต้นลายใหญ่กว่านี้แล้วก็แข็งแรงกว่านี้ค่ะ
ระวังเรื่อง พอเรามีแรงเยอะอะ สิ่งที่ต้องฝึกมากๆเลยคือการ control แรงตัวเองให้อยู่ บางทีเราจะรู้สึกว่าเราเต้นเบาแต่ที่จริงอ่ะนั่นมันคือแรงที่สุด แล้วหมายถึงว่าแรงกว่าคนอื่นแล้วในบางทีเนี่ยสำหรับคนแรงเยอะนะ control ให้อยู่
จริงๆหนูรู้สึกดีนะ เพราะว่ามันเป็นการแบบว่า ทดสอบตัวเองว่าแบบเราพัฒนาขึ้นหรือเปล่าเราพัฒนาถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้มาดูสอบเด็กหลังจากประมาณ 2 เดือนเนาะครับก็จริงๆเด็กหลายคนพัฒนาขึ้น พัฒนาทุกคนแหละฮะทุกคนพัฒนาขึ้น แต่ว่าหลายคนพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดนะครับเด็กหลายคนน้องๆหลายคนเนี่ย เก็บเอาคำแนะนำเอาไปพัฒนาตัวเองแก้ในจุดบกพร่องของแต่ละตัวเองของตัวเองในแต่ละจุดได้ดีอะไรเงี้ยเขาทำการบ้านหนักมากอะไรเงี้ยครับ
ชอบที่ความสนุกที่คุณหนูให้มา ความสนุกความแบบ บางทีก็เต้นผิด มันก็โอเค
อย่างเรื่อง เนี่ยมันตอนนี้หลายคนคือพยายามโฟกัสเรื่องแขนเรื่องความแข็งแรง แต่อีกทางหนึ่งคือต้องโฟกัสเรื่อง isolation เรื่อง rest เรื่องความพร้อมของร่างกายด้วย ทำให้แบบทำให้ชัดอะตอนนี้คือทำนะแต่ก็ทำแต่ว่าไม่ชัด
มันไม่ได้เครียดไม่ได้เกร็งแต่แค่ว่าแบบว่าตื่นเต้นเฉยๆเพราะมันเป็นการสอบครั้งทุกครั้งที่มีคำว่าสอบก็หนูก็จะเกร็งตลอดใช่ไหมแต่ว่าแบบว่าก็เราก็ซ้อมประมาณหนึ่งแล้วก็ซ้อมค่อนข้างที่จะเยอะมันก็ควรที่จะดีใช่ไหมคะก็ผลออกมาก็ค่อนข้างดีค่ะ ก็ใจชื้นนิดนึงค่ะ
ก็มีเรื่องที่แบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองครูบอกว่าหนูสวยแต่ว่าหนูต้องเชื่อก่อนว่าหนูสวยเพราะว่าหนูอะไม่เชื่อว่าหนูสวย <laughs> ใช่ค่ะหนูไม่มั่นใจในตัวเอง
ครูรู้ว่าหนูมีดีกว่านี้ แต่หนูแค่ไม่กล้าทำมีอะไรบางอย่างหนูบอก จะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ มีความสุขกับมันให้มากที่สุดนะครับ
ตอนแรกก็แบบคิดว่าตัวเองไม่ตื่นเต้นนะคะแบบแต่พอเวลามันถึงแล้วอะ ใจเต้นตุกตักตุกตักตุกตักบีบสมองจะเป็นลมค่ะทุกคน
เต้นแข็งแรงดีแข็งแรงของหนู จริงๆมันเต้นแรงได้กว่านี้นะแต่ใช้คำว่าแข็งแรงก็ชัดถ้าเต้นชัดเจนดี แต่ทีนี้เนี่ย มันขาดความอ่อนช้อย ขาดความเรียกว่า flexible ความยืดหยุ่นของร่างกายอะไรเงี้ย ตอนนี้มันดูเป็นแท่งๆแท่งๆไปหมด ใช่คือหนูกลัวนะ เรียกว่า two three การ movement ของร่างกายคือ free แต่ว่าลายเต้นอ่ะพอเป็นลายเต้น จริงๆดูไม่มั่นใจ ดูเหมือนไม่กล้าปล่อยออกมาให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับหนูต้องใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่ไปเลย มันเลยทำจะทำให้ท่าชัดพอหนูไม่มั่นใจหนูรู้สึกว่ามันท่ามันไม่ชัด นะครับ
จะ ไม่ก็คือมันเฉยๆอะค่ะแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ตอนคุณครูคอมเมนต์มามันก็แบบว่า ก็แบบ มันก็ไม่ได้แย่มากแล้วมันก็ไม่ได้ดีมากเหมือนกันนะคะมันก็แบบไอ้ตรงแย่เดี๋ยวหนูจะทำให้มันดีขึ้นนะคะครูค่ะ <laughs> ใช่
ครูคิดว่ามาถึงวันนี้ครับก็ 3 เดือน
ครับประมาณ3 เดือน
ครูพอใจกับผลงานของเด็กๆไหมครับ
ผมว่าผมพอใจนะ จากเวลาที่มันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ เด็กๆหลายคนก็คืออย่างที่บอกเริ่มจากศูนย์หรือแม้แต่ติดลบเลยอย่างเงี้ยเต้นไม่ได้เลย มาเห็นวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ มัน เขาเรียกว่าอะไรมันเห็นเหมือนแรงบันดาลใจอ่ะเหมือนเขาสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกมัน วันนี้มันเหมือนเป็นวันแรกที่แบบผมเห็น อะไรบางอย่างในตัวรุ่น3ที่แบบ จะสามารถสร้างความแตกต่างสร้าง โชว์ที่ดีเป็นศิลปินที่ดีในอนาคตได้อย่างดีไม่แพ้รุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนมีกำลังใจทุกคนมีความฝันทุกคนเรียกว่ามีความตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ครูอะติดใจเรื่องหนึ่งเว้ยคือหนูอะเริ่มด้วยมาตรฐานที่ดีใช่ป่ะด้วยมาตรฐานที่หนูคิดว่าคนอื่นอะมาตรฐาน ไม่ทันนี้ แต่ตอนเนี้ยคนอื่นแม่งกระเตื้องขึ้นไป เห็นว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกันตลอดหนูเลยเห็นเป็นมาตรฐานเดิ ที่มันสวยครูเลยสวย ไม่รู้นะอันนี้อาจจะคิดไปเองก็ได้แค่รู้สึกว่า อยากเพิ่มข้างหน้าไปข้างหน้า
ครูบอกว่ามันเหมือนไปได้มากกว่านี้ แต่ว่าเขาก็บอกว่าที่หนูทำมันดีแล้วค่ะ
นี้เนี่ย ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นมีหลายที่แบบ แต่เนื่องด้วยเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ย่อยอยู่แล้ว มันเป็นเพลงที่ต้อง acting อะไรอย่างเงี้ย ครูก็เลยไม่รู้สึกอะไรเพราะมันเป็นท่อนที่ต้อง acting ท่อนที่ต้อง acting หนูก็ทำได้ ผ่านได้แล้วก็ทำให้ดี ธรรมชาติแล้วก็ส่วนที่มันเป็นส่วนเต้นส่วนท่อนฮุกหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันควรเป็นธรรมชาติหนูก็ ถือว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นไปต่อ
วันนี้หนูดีใจมากครูติ๊กบอกว่าหนูมั่นใจขึ้น แล้วก็เต้นดีขึ้น แล้วก็หนูมีลายเต้นที่เป็นแบบว่าเอกลักษณ์แต่ต้องแบบว่า เอาความคิดที่ว่าลายเต้นเราไม่สวยหรือว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยออกไปก่อนเพราะว่าหนูอะ ไม่ชอบลายเต้นตัวเอง เต้นไม่สวยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าครูเขาชมว่า เออมัน เรามีอะไรนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครูเห็นอะไรบางอย่าง คือหนูเต้นลายสวยอะ หนูเต้นลายสวยนะ เออหนูก็มั่นใจแล้วก็ซ้อมเยอะ ซ้อมเยอะอย่างเงี้ย คือ หนูเลิกคิดได้แล้วว่าหนูเต้นลายไม่สวยไม่เชื่อพี่ดูมันมี หลายพีซเลยที่แบบดี ใช้คำว่าดีนะ โอเค
ฉันไม่น่าเชื่อว่าจะพบอาจจะต้องคอยก็รู้ แต่เป็นไปไม่ได้เลยไม่น่าจะเป็นไปได้ ในเธอตัวยังไงไม่พบเธอ
ดีค่ะดีเลย feeling คนที่เขียนได้เลยเนี่ยหนูใช้คือวันนี้หนูรู้สึกอะไรบางอย่างออกมาหนูใช้เลย
รู้สึกดีใจ
แล้วก็ และธรรมชาติและดี แต่หนูที่จะโมเมนต์ของหนูว่า ส่วนเรื่องลายเต้น ดีขึ้นเยอะมากเลย ดีขึ้นเยอะมากเลยครับ
วันนี้ครูก็บอกว่าก็พัฒนาขึ้นค่ะ แล้วก็มันก็ดีกว่าแบบดีกว่ารอบแรกที่สอบไป
ตอนสอบก็ โอเคค่ะ ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ผิดบ้างค่ะ รู้สึกว่าตามมันแกว่งไปแกว่งมาแบบแปลก
มันดีมันดีเป็นคนแบบคือไม่ได้แคร์ว่าแบบว่า เออเต้นไม่ดีหรือคุณไม่ได้สนใจรู้สึก ดูแล้วรู้สึกว่า เออฉันมั่นใจความมั่นใจ ในสิ่งที่ฉันมีไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่แต่ว่ามันไป
คือถ้าหนู basic ดีอะ แล้วมาเต้นอะไรพวกนี้เนี่ย จริงๆหนูขยับนิดเดียวก็เท่แล้ว หนูขยับนิดเดียวก็น่ามองแล้วแต่ตอนเนี้ยมันเลยดูแบบ มันยังมีความเก้ๆกังๆมันยังก้ำกึ่งนิดนึง มันยังก้ำกึ่งอยู่ฉะนั้นขยันซ้อมเยอะๆแล้วก็เอาก็ดูดูเยอะๆดูคลิปเยอะๆให้มันมีภาพในสมองแล้วก็
หนูรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่เต้นเสร็จหนูว่าเฟลว่าเอ๊ะทำไมเต้นผิดเยอะจังแบบเคยเต้นเพลงนี้มาแล้ว แต่แบบพอคิดไปคิดมาน้องมีนกับพี่ฮุบซื้อน้ำให้กินก็เลยกินน้ำแล้วก็หายเครียดแล้วเพราะว่าเจอพี่เอิญเป็นเพื่อนพี่เอิญบอกว่าพี่ก็เต้นผิดเหมือนกันเยอะมากเลย <laughs> ก็คือตอนนี้ก็ไม่เครียดแล้วค่ะ
การสอบเหมือนจะจบลงไปอย่างง่ายดายสำหรับพวกเธอ ทั้ง B3 และ N5 แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น ยังมีการทดสอบในเพลงสุดท้ายที่เซอร์ไพรส์ทุกคน ก็คือทุกคนต้องสอบเต้นเพลง BNK48 ซึ่งเป็นเพลงชาติของพวกเราที่ทุกคนไม่ได้เตรียมตัวกันมาก่อน ซึ่งก็จะเป็นการทดสอบทุกคนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
นี่คือบางกอกแดนซีวิไลเมืองที่ใครต่อใครต้องมา อโศกบางกะปิลาดพร้าวจตุจักรรัชดา
แล้วตอนให้เต้น BNK48 รู้สึกไงเพลงชาติ
หนูแบบตกใจเลยคือหนูไม่ได้เต้นมาเป็นเดือนแล้วว่าเพลงเนี้ยเดือนสองเดือนแล้วหนูก็แบบโอ้
แต่เปย่าก็ทำได้ดีนะก็ยังจำได้ใช่ไหม
มันใช่ค่ะก็ยังพอจำได้แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้คล่องเหมือนเดิมแล้วค่ะ
รวมๆก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
นี่เธอต้องไปเธอต้องไปวัดอรุณวัดพระแก้วเธอต้องไปวัดระฆังวัดสังเกตไปวัดบวรวัดโพเดินไม่ไกลหรอกไปปากคลองตลาดไม่เรือเธอจะลงเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็วิวดีไปชัยนาทาวน์บางสะพานและตัวสิงหัวลำโพงนาวัดสุทัศน์มีเสาชิงช้า
รอยส์ค่ะ คือเราไม่ได้ซ้อมกันมาตั้งแต่แบบช่วงเข้าหอใหม่ๆค่ะ เข้าหอใหม่ๆ คือเรา ได้สอบเพลงนี้ไปแล้วรอบนึงค่ะ จากนั้นก็ไม่มีใครซ้อมเลยค่ะ จนถึงวันนี้อยู่ๆเขาก็บอกว่าจะสอบค่ะ ทุกคนก็เลยแบบต้องมาซ้อมกันใหม่ แต่ว่า หนูรู้สึกว่าตอนหนูสอบหนูทำได้ไม่ดีเท่าตอนซ้อมค่ะ เพราะว่าหนูแบบ มันเหมือนผิดจังหวะค่ะแล้วมันก็เลยเหมือนแบบ มันค่อมจังหวะค่ะ
ตอนนี้ก็คืออองค่ะเพราะว่าเหนื่อยมากวันนี้เพลียมาก
Bangkok มาเจอมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมั่นใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย พวกเราคือแบงค์ของ 4DH ก็ใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอ มาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ
สิ่งที่อยากจะฝากบอก เด็กๆรุ่น3นะครับก็คือ ครูรู้สึกขอบคุณรู้สึก รักพวกหนูที่พวกหนูตั้งใจ พวกหนูไม่ยอมแพ้พวกหนู พยายามทำในสิ่งที่แบบ หลายสิ่งที่พวกหนูไม่เคยทำอะไรเงี้ยพวกหนูทำให้ครูเห็นว่า เฮ้ยพวกหนูทำได้ มันเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งครู แล้วก็คุณครูทุกคนเนี่ย ไปอีกขั้นหนึ่งคือหนูไม่ได้แค่เต้นแค่ร้องเฉยๆหนู สร้างแรงบันดาลใจถึงครูด้วยก็ขอบคุณมากขอบคุณที่ตั้งใจขอบคุณที่สู้กันมาตลอดนะครับขอให้พวกหนูประสบความสำเร็จรักพวกหนูมากทุกคนสู้ๆนะครับ